ช็อกอะ ช็อกช็อกช็อกมากๆเพราะว่า ล่าสุดเพิ่งคุยกันไม่นานเองอะว่าแบบ ยังโทรไปแซวนะว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ ยังไม่เจอหลานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาไปหาเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวเขาดีขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาแวะมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนรู้ข่าวก็ตกใจอะ
อืมย้อนกลับไปตอนที่พอทราบว่าพี่เขาป่วยประมาณเมื่อไหร่ถึงตอนที่รู้ครั้งแรกอ่ะ
โอ้โหรู้ว่าป่วยตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืม
จำระยะเวลาไม่ได้แต่รู้ว่าป่วยตั้งแต่แรกอ่ะแต่ว่า ก็ พี่อ๋อมมันเป็นคนเข้มแข็งมากอ่ะเขาสู้ด้วยตัวเองอ่ะแล้วบางทีเขาไม่ค่อยบอกเพื่อนด้วยนะ
อืมอืม
เขาคงไม่อยากให้เพื่อนแบบ เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็รับรู้มาตลอดแล้วก็ยังคุยอยู่ยังโทรไปแซวตลอดอ่ะ ตอนเขาออกไปข้างนอกตอนเหมือนว่าเขาดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยก็ยังโทรไปแซวว่าเฮ้ย ออกมาข้างนอกแล้วดีขึ้นแล้วอ่ะมันนัดเจอกันมาหาหลานบ้างดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พูดหลายครั้งพูดหลายครั้ง
อืม ระหว่างที่เราโทรคุยกันน้ำเสียงเขาปกติหรือยังไงบ้าง
ปกติไหมก็ ไม่ได้ปกติอ่ะหมายถึงว่าถ้าคุยกันปกติแต่ก็ถามว่าแบบว่า พี่เป็นไงดีขึ้นแล้วนี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ย ก็ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่เบื่อเบื่ออะไรเงี้ย
อืมเขามีความกังวลอะไรบ้างเพราะว่าหลายคนบอกว่าเขาค่อนข้างจะมีความเครียด อืม
พี่อ๋อมเหรอ
อืม
เครียดอะไรไหม ผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง ไม่รู้สิผมที่ผมบอกไปว่าเขา แคร์คนอื่นมากๆอะพี่อ๋อมเขาเป็นคนแคร์คนอื่นมากแล้วก็บางทีเขาเป็นอะไรอ่ะเขาไม่ค่อยบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
แต่เราก็รับรู้นะ
อืม
แต่บางทีเหมือน เราก็ไม่ได้อยากจะถามมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่
ตอนร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างตอนเล่นละครด้วยกันกับพี่อ๋อม
เหมือน โอ้ยกับพี่อ๋อมผม ซีกับพี่อ๋อมมากๆอยู่แล้วถ้าว่าในกลุ่มเพื่อนๆก็จะรู้ว่าพอดกับพี่อ๋อมมันจะเป็นแบบ
อืมอืมอืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่ะ
บางทีก็ชอบทะเลาะกันดีกันรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทะเลาะอย่างนั้นนะหมายถึงว่าชอบแบบแซวกัดกันอะไรอย่างเงี้ยอะไร
อ่ะ อ่ะอ่ะ อืมอืมอืม แต่จริงๆนิสัยมันต่างขั้วป่ะ เราเป็นคนเฮฮาแต่ของเขาจะค่อนข้างที่นิ่ง
ก็เฮฮานะเขาก็เป็นคนเฮฮาเวลาอยู่กับผมอะ
ๆอ่า
เวลาอยู่กับผมพี่อ๋อมเฮฮาตลอด
อืม ไม่งั้นถ้าพี่ถามภาพจำของพี่อ๋อมถ้าให้พอนึกพอจำยังไงบ้าง
พี่อ๋อมชอบถามผมอะ ว่า มึงรักกูปะวะ เขาถามบ่อยมาก
อืม อืมอืม
ทุกครั้งทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันทุกครั้งที่เราไปเที่ยวด้วยกันหรือไปดื่มด้วยกัน
อ่ะ สถานการณ์ตอนนั้นมันคืออะไรทำไมเขาถึงได้ชอบพูดคำนี้
พูดได้เลย ไม่ได้มีสถานการณ์อะไรเลยมันเป็น feel เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันเรานั่งเอาพูดตรงๆเลยว่า
แฮงเอาท์
hang out ด้วยกันนั่งกันอยู่บางทีผมก็อยู่กับพี่อ๋อมสองคนนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย พี่อ๋อมมันก็ชอบถามผมตลอดว่าเฮ้ย มึงรักกูปะวะ
อืมอืมอืม
เขาถามก่อนที่เขา
เขาถามตลอดนะครับสมัยก่อนนะพี่อ๋อมจะเป็นชอบถามผมตลอดว่าแบบเฮ้ยมึงรักกูป่ะวะพอดอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ย
เออ
พี่อย่าเครียดดิพี่อ๋อมเขาชอบ
อ่ะ
ไม่รู้ดิผมไม่รู้ว่าแต่เขาชอบถามผม
อ่ะอ่ะ
ชอบถามเพื่อนๆทุกคน ลองถามเพื่อนๆเพื่อนดาราทุกคนได้
อ่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกและแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างหมด
พี่อ๋อมถูกต้องคืออย่างที่ผมจะบอกแหละพี่อ๋อมเขาเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆพอบางทีมีเรื่องแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้อยากจะบอกใครทำให้คนอื่นเครียดนะผมคิดว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เขาถามผมแบบ
อืม อืม อืม
เอ้ยมึงรักกูปะวะผมบอกเขาทุกครั้งที่เจอกันว่าผมอะเฮ้ยพี่อ๋อมผมรักพี่
อืม อืม
เฮ้ยผมรักพี่เว้ย
แต่พอไม่ได้คิดว่ามันเป็นลางใช่ไหมตอนที่เขาถามแรกๆอะไรเงี้ยที่ถามแบบถามบ่อย
ไม่ได้คิดว่าเป็นลางเพราะว่าโดยปกติพี่อ๋อมจะ กับผมเขาจะถามผมตลอด
ๆอืม
ทุกครั้งที่เจออะเวลาแบบเอาพูดง่ายๆเลยเวลาเรา hang out กันแล้วถึงจุดที่มันเต็มที่อะบางทีก็จะแบบ
อ่ะจุดพีคจุดแบบว่า
กำลังมาแล้วก็แบบเฮ้ยมึงรักกูปะวะ
อืม
รักพี่
อืม
ผมยังพูดกับเขาตลอดเลยว่า คือพี่ถามผมบ่อยมากอะถามทุกครั้งที่เจอว่ารักไหมเหี้ยกูรักมึงเว้ย
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
กูรักมึงเว้ยพี่ไม่ต้องถามเยอะหรอกไอ้เหี้ยดูการแสดงออกก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่อ๋อมก็ยังถามทุกครั้ง
อ่า อืม อ่า อืม
ที่เจอ
พอไปเคาะโลงเหมือนเราก็พยายามคุยอะไรกับพี่เขา
คุยอะไรอะมันพูดอะไรไม่ออกเลยอะมัน แค่บอกเขาว่ามาหาแล้วนะ ก็ยังย้ำอะว่าเฮ้ย กูรักมึงนะพี่เหมือนเดิม
อืมอืม
ทุกครั้งที่ผมจะย้ำเขาตลอดผมจะบอกเขาอย่างนี้ตลอด
อืมแต่เมื่อกี้พอบอกว่ามันเร็วเกินไปไม่น่าเชื่อว่ามันจะขนาด
มันเร็วเกินไปมากๆเพราะว่าผมเพิ่งคุยกับเขาไง
อืมอืม
คือผมเพิ่งคุยกันว่าแบบเฮ้ยไม่ให้มาหาหลานอะไรอย่างเงี้ย คือตอนที่เขาเริ่มดีขึ้นตอนที่เขาออกไปหาเพื่อนๆที่ลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยังโทรไปแซวเขาตลอดว่าแบบไม่มาหาหลานเลยนะ
อืม
ออกไปหาไปเที่ยวไป hang out กันเนี่ยไม่มาหาหลานเลยนะถ้าพี่ไม่มีเวลา เนี่ยเดี๋ยวผมขับรถไปหาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ย
อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวนัดเจอกันพอดรอกูดีขึ้นอีกนิดนึง
อืม อืม
เดี๋ยวกูไปหามึงที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเขามีแซวเราไหมเรื่องหลานอะเรื่องลูกเราอะ
ไม่ได้แซวอะไรเพราะว่าตอนที่รู้ว่าป่วยก็เหมือนก็ไม่
อ่าอ่า
ได้คุยแบบอะไรขนาดนั้นก็
อืม อืม
บางทีผมก็ไม่ได้อยากจะรบกวนอย่างเงี้ยบางทีคุยก็แค่แบบเฮ้ยพี่เป็นไงสบายดี
อืม อืม
สบายดีนะ โอเคไหมเฮ้ยผมไปหาที่บ้านได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเขายังเป็นห่วงอะไรเราไหมเพราะว่าด้วยความที่โตโตมาพร้อมๆกัน
เล่นละครด้วยกัน
อืม
เป็นห่วงอะไรไหมส่วน
แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันหรือว่า
ตอนที่คุยกันล่าสุดคือคุยกันเรื่องคือพี่อ๋อมจะถามบอกตลอดว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอยากเจอหลานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอหายก่อนนะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือยังไม่ได้มีโอก
ยังไม่ได้เจอเลยยังไม่ได้เจอหลานเลยผมเลยรู้สึกเสียใจตอนรู้ข่าวคืออยู่ที่จันทร์กำลังพาลูกเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอรู้ข่าวก็กลับมาเลย
อืม
ก็กลับมาเลย
อยากจะบอกอะไรพี่ชายครั้งสุดท้ายนะคะบอกลาในวันนี้ บอกอะไรถึงพี่อ๋อมนะคะ
กับพี่อ๋อมใช่ไหม ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเนาะก็แค่อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่พี่ถามผมตลอดว่า ผมรักพี่หรือเปล่าเฮ้ยคือผมรักพี่ รักพี่เหมือนเดิมตลอดไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไร ก็ยังไงก็ ไม่ต้องห่วงทางนี้มีเพื่อนๆอยู่เยอะแยะ นะฮะแล้วก็ไปถือว่าไปสบายละ แต่เร็วไปนิดนึงแต่ก็ถือว่า ยังรักเหมือนเดิมไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังรักพี่เหมือนเดิมครับ
ขอบคุณครับ